งงไปหมด ละครเวียร์เรื่องล่าสุดเรตติ้งร่วงชวนใจหายเกิดอะไรขึ้น อึ้งรับประทานทั้งช่องเจ็ดหลังเรตติ้งละครกรงน้ำผึ้งผลงานละครเรื่องล่าสุดของพระเอกเบอร์หนึ่งอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่รับบทเป็นป๋าดันนางเอกดาวรุ่ง พระพายรมิดาออกมาผิดคาดน่าใจหาย ทั้งๆที่เนื้อเรื่องก็เดินทางมาถึงช่วงกลางๆเริ่มจะเข้มข้นขึ้นแล้ว แต่เรตติ้งกลับหลุดหลักเลขสาม ลดลงมาเหลือเพียงแค่ สองจุดแปด ซึ่งน่าจะถือว่าน้อยที่สุดในผลงานละครของเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ว่าได้ ท่ามกลางการคาดเดาไปต่างๆนานาว่าสาเหตุเกิดจากอะไร งานนี้แฟนๆหนุ่มเวียร์คงต้องเอาใจช่วยให้หนักๆเลยล่ะ ขอเอาใจช่วยหวังว่าเรตติ้ง episode น่าจะกระเตื้องขึ้นจ้า